ดังนั้นสิ่งที่ถูกต้องคือเราต้องกลับมาสร้างกรรมด้วยกายวาจาใจของเราให้ดี และสูงไปกว่านั้นก็คือปล่อยวางกายวาจาใจว่าสิ่งนี้ก็ไม่ใช่ของเราเป็นของเราชั่วคราว ทำแค่นี้แหละเราเป็นผู้มีปัญญาแล้ว การมีปัญญาแบบนี้เรียกว่าอริยะ เพราะเป็นปัญญา อันประเสริฐ ประเสริฐคืออะไร ช่วยให้เราพ้น จากความแก่ความเจ็บความตายได้นั่นเอง เข้าใจไหม นี่จึงเรียกว่าอริยะ อริยะบุคคล ไม่ได้วิเศษอะไรมาก วิเศษคือ รู้หนทางพ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย เอาชนะมันได้ เวลาใครเนี่ย เจริญภาวนาเนี่ย พวกเทวดาเขาเห็นก็บอกเนี่ย คนคนนี้กำลังเข้าสู่สงคราม เวลาโยมเจริญ สติปัฏฐานสี่อานาปานสติพัวเนี่ย โยมกำลังกระโดดลงสู่สงครามและรบกับมาร รบกับความตาย โยมกำลังเอาชนะความตาย มารมันก็จะไม่ค่อยยอมไง ใช่ไหม